เด็กอ้วนรู้สึกเคี้ยวอะไรแปลกๆทันใดนั้นเขาดึงตั๋วทองออกมาจากปากทำให้เขากลายเป็นผู้โชคดีคนแรกตั๋วทองคำเหล่านี้มีเพียงห้าใบในโลกเท่านั้นที่เจ้าของโรงงานช็อกโกแลตคือวิลลี่วองกาไม่นานผู้โชคดีคนที่สองก็ปรากฏนั่นคือหญิงสาวบ้านรวยเพื่อทำให้ฝันของเธอเป็นจริงพ่อของเธอกว้านซื้อช็อกโกแลตจากร้านค้าทั้งหมดและให้พนักงานทุกคนช่วยกันแกะหาตั๋วทองคำและใช้เวลาแค่สามวันก็เจอตั๋วอย่างง่ายดายเมื่อชาลีเห็นข่าวก็แอบอิจฉาเธอจนวันต่อมาเขาได้หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาและพบว่าไม่ทันไรก็มีผู้โชคดีคนที่สามเรียบร้อยผู้โชคดีคนนั้นคือสาวเทควันโดที่เก่งกาจที่ทั้งชีวิตของเธอคือการแข่งขันและในบ้านก็เต็มไปด้วยถ้วยรางวัลส่วนคนที่สี่คือเด็กหนุ่มอัจฉริยะเขาสามารถคำนวณพิกัดของตั๋วทองคำได้แต่ชาลีกลับไม่มีอะไรพิเศษเลยจนวันหนึ่งเขาเจอเงินตกพื้นเลยตัดสินใจเอาเงินนั้นไปซื้อช็อกโกแลตและเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเช้าวันต่อมาผู้โชคดีทั้งห้าได้ไปที่โรงงานช็อกโกแลตและเจอกับเจ้าของโรงงานนั่นคือวองก้าวองก้าเชิญทุกคนเข้าไปด้านในภาพตรงหน้าคือสวรรค์ของเด็กอ้วนเขาเริ่มกินทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่เว้นแม้แต่หญ้านั่นเพราะทุกอย่างทำมาจากช็อกโกแลตไม่นานเขาก็เจอกับแม่น้ำช็อกโกแลตและดื่มน้ำอย่างบ้าคลั่งวองก้าเห็นเขาก็เตือนเขาทันทีแต่ทว่าเขาได้พลัดตกลงแม่น้ำเรียบร้อยเนื้อตัวเขาเต็มไปด้วยช็อกโกแลตทันใดนั้นมีท่อพุ่งลงไปในแม่น้ำและเริ่มดูดช็อกโกแลตอย่างรวดเร็วแต่เพราะเขาตัวใหญ่เกินเลยทำให้ท่อตันจังหวะนั้นท่อเกือบระเบิดจนสุดท้ายเขาก็โดนดูดขึ้นไปด้านบนแต่เรื่องแปลกๆยังไม่จบเท่านี้สาวเทควันโดเคี้ยวหมากฝรั่งปกติจู่ๆจมูกของเธอกลายเป็นสีฟ้าไม่นานทั้งตัวเธอก็เป็นสีฟ้าเช่นกันและร่างกายเธอเริ่มใหญ่ขึ้นจนสุดท้ายเธอกลายเป็นลูกเบอร์รี่ขนาดยักษ์ต่อมาพวกเขาไปอีกโซนหนึ่งซึ่งเป็นโซนที่พวกกระรอกทำงานพวกมันไม่ใช่แค่ปลอกเปลือกถั่วได้แต่มันยังสามารถฟังเสียงถั่วได้อีกและจะคอยโยนถั่วเสียทิ้งลงหลุมสาวบ้านรวยเห็นก็หลงรักพวกมันจนอยากได้มันเป็นสัตว์เลี้ยงแต่พอเธอจะเอื้อมมือไปกอดพวกมันกลับวิ่งมารุมจนเธอล้มลงกระรอกตัวหนึ่งเคาะไปที่หัวและฟังเสียงและคิดว่าหัวของเธอเป็นถั่วที่เสียพวกกระรอกโยนเธอไปที่หลุมมาถึงตอนสุดท้ายชาลีเป็นผู้ชนะวองก้าเลยตัดสินใจยกโรงงานให้กับเขาแต่ชาลีกลับปฏิเสธเพราะเขาอยากเป็นหมอแล้วเป็นคุณจะรับโรงงานไว้ไหม